วัดบวกค้าง ชื่อวัดในปัจจุบันนี้มีความหมายถึงฝูงค่างป่ามาขุดสระน้ำไว้ที่บริเวณนี้ สระน้ำในภาษาพื้นเมืองเหนือเรียกว่าบวก จึงเรียกหมู่บ้านนี้ว่าบวกค่าง ต่อมาเสียงเพี้ยนเป็นบ้านบวกค้าง และเรียกชื่อวัดว่าวัดบวกค้างไปด้วย โบราณสถานที่สำคัญคือพระเจดีย์ กู่ดำ มณฑปปราสาท พระนอน และวิหารแฝด พระเจดีย์อยู่ด้านหลังวิหารมีลักษณะทรงกลมแบบล้านนาขนาดเล็ก ฐานล่างสุดเป็นชุดฐานบัวคว่ำบัวหงายที่ประดับลูกแก้ว2เส้นที่ท้องไม้ รองรับชุดฐานแปดเหลี่ยม3ชั้นลดหลั่นกันขึ้นไป องค์ระฆังกลมและส่วนยอดที่ประดับเป็นปล้องไฉนและปลียอด พระเจดีย์องค์นี้เชื่อกันว่าประดิษฐานพระสารีริกธาตุและประดับกระจกทั่วทั้งองค์อย่างสวยงาม กู่ดำอยู่ภายในวิหารมีลักษณะเป็นซุ้มปราสาทหรือมณฑปปราสาทที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญที่สถาปนาให้เป็นพระประธานของวัด ในอดีตคงมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ แต่ปัจจุบันช่องภายในซุ้มปิดทึบและประดิษฐานพระพุทธรูปปั้นปางเปิดโลกไว้ด้านหน้าซุ้มทั้ง3ด้าน ซุ้มปราสาทนี้ประดับปูนปั้นเป็นลวดลายต่างๆทั้งหลัง เช่นดอกไม้ใบไม้ เครือเถา ตัวสิงขนาดเล็กที่เรียกว่าตัวมอม ในภาษาพื้นเมืองเหนือ และลายรูปสัตว์ของ 12 ราศี นอกจากนี้ที่กรอบซุ้มยังประดับรูปกินรี มกรคายนาค ทั้งยังลดหลั่นกันขึ้นไปอีก3ชั้น นับเป็นตัวอย่างของซุ้มปราสาทสมัยล้านนาที่งดงามอีกแห่งหนึ่งของล้านนาพระนอนมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางไสยญาติ ประดิษฐานคู่กับซุ้มปราสาท วิหารแฝดตามประวัติแล้ว วัดแห่งนี้ล้วนสร้างมาตั้งแต่สมัยล้านนาเมื่อ 500 กว่าปีที่แล้ว ต่อมาทิ้งร้างไปจนได้รับการบูรณะและปฏิสังขรณ์ในสมัยเจ้ากาวิละเมื่อ 100 กว่าปีที่ผ่านมา ครั้งนั้นมีการสร้างพระนอนเพิ่มขึ้นอีก1องค์ จึงสร้างวิหารต่อเติมอีก1หลัง ต่อเติมจากวิหารหลังเดิม จึงกลายเป็นวิหารแฝด เอกลักษณ์ของวัดบวกค้างจนถึงทุกวันนี้